วันนี้พี่การจะพาน้องๆนะครับ มาหานกยักษ์จับกันนั่นเอง วิธีที่1นะครับให้น้องๆนะครับ บินไปใกล้ๆก่อน สัก ประมาณนี้นะครับ ให้น้องอยู่ประมาณตรงที่พี่การอยู่เลยนะครับ ให้น้องๆทำการ save ไว้ก่อนเลย save ก่อน เมื่อเรา save ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะต้องหานกยักษ์ให้เจอไปหากัน มาดูกันนะครับ ก็บินไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าจุดเกิดของนกตัวนี้เกิดจากตรงไหนนะครับ ก็ให้น้องๆออกเกมเลยนี่นะครับ กด restore ตรงนี้เลย เพราะเมื่อกี้เรา save ไปแล้วนะครับ แล้วกดตรงนี้เลยครับ บินไปเลยฮะ เขาก็จะเกิดจุดเดิมๆ นั่นไงเกิดอีกแล้ว โอ้โห435 พี่ก็กดนอนเลย ในจุดที่มองเห็นเขาแบบที่พี่ทำนี่เลยนะ เมื่อเราจุดอยู่ในจุดที่มองเห็นเขานะครับน้องๆ เราก็จะทำให้ค่าหิวของเขาเหลือ0นะครับ มาดูกันว่ารอบแรกเราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ใส่ kibble ไปเลยครับ ครั้งแรกนี่เรียบร้อยในการ tame อาหารครั้งแรก มาดู status ว่าถูกใจไหม status น้ำหนักโอ้โห damage แรงมาก น้ำหนักอยู่ที่ 2,200 นะครับ โอ้โหรอบนี้ได้ 2340 เลยน้องๆ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆ และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆ ไปกันเลย ลุยก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ในเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอนนะครับ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆนะครับ มาจับนกยักษ์นะครับท่านผู้ชม น้องๆฟังไม่ผิดครับ วันนี้พี่การจะพาน้องๆนะครับ มาหานกยักษ์จับกันนั่นเองสำหรับวิธีการจับนกยักษ์นะครับ ก็ พี่นะครับจะมาแนะนำกันในวันนี้แหละ วิธีก็ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าน้องๆมีกิฟฟินนะครับก็จะโคตรง่ายแบบพี่เลยนะกิฟฟินนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ช่วยเรานะครับในการจับไดโนเสาร์ได้ดีสุดๆเลย ก็ยิ่งเป็นสำหรับใช้ช่วยในการจับนกยักษ์แล้วก็บอกเลยว่าโคตรง่ายเลย มาดูวิธีการจับกันดีกว่าครับน้องๆส่วนน้องๆส่วนใหญ่ก็คงจะรู้แล้วแหละว่าวิธีการจับนะครับมันจับยังไง แต่ถ้าน้องๆมือใหม่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ พี่ก็อยากให้น้องๆเห็นนะครับว่าวิธีการจับถ้าขี่กิฟฟินแล้วมันง่ายมากๆเลย เอาละถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชมวิธีการจับกันเลยดีกว่าครับน้องรักของพี่ แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ก็สำหรับจุดเกิดของนกยักษ์นะครับเขาก็จะเกิดบริเวณนะครับเสาแดงเลยน้องๆ หรือว่าจะให้พี่ชี้เป้าตรงๆ ก็คือบริเวณนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่เลย นี่นะครับบริเวณที่พี่วาดรูปไว้นี่เลยนี่น้องตรงนี้เลยนะ ในโซนที่พี่ชี้เป้าหมายวงกลมไว้ให้เลยนะ คือมันจะเกิดบริเวณนี้เท่านั้นนะครับน้องๆ ในกรณีที่น้องๆยังไม่เคยเจอนะ ถ้าน้องๆไม่ได้อาศัยอยู่แถวเนี้ยรับรองว่ามันจะเกิดอยู่บริเวณนี้แน่นอน แล้ววิธีการหาของพี่การนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีง่าย ๆ เลยนะ วิธีที่1นะครับให้น้องๆนะครับ บินไปใกล้ๆก่อนสัก ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะพาไปก่อนอ่ะบินมาประมาณนี้ก่อน นี่ประมาณนี้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ ให้น้องอยู่ประมาณตรงที่พี่การอยู่เลยนะครับให้น้องๆทำการ save ไว้ก่อนเลย save ก่อน วิธีการ save ก็ให้กดตรงนี้นะครับกดมาที่ฟันเฟืองเสร็จแล้วแล้วก็กดมาตรงนี้ กดเลยแล้วกดตรงนี้ครับ สอนแบบละเอียดเลยเนาะ เรากดมา save ก่อนนะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ Play Ark ตรงนี้เลยปึ๊บแล้วกดตรงนี้ครับ Data อะไรเนี่ยเนาะ ปึ๊บ เวลากดมาแล้วนะครับก็ให้น้องเลือกกด save เลยนะครับ ช่องไหนก็ได้แล้วแต่น้องเลยนะพี่จะช่องเอา save เป็นช่องหนึ่งเนาะ ปึ๊บเรากดตรงนี้เลยนี่ สอนอย่างละเอียดเลยเผื่อน้องๆมือใหม่เข้ามานะครับแล้วก็กดตรงนี้ เผื่อน้องๆคนไหนเข้ามาใหม่เนาะเรากดตรงนี้ครับเพื่อกลับเข้าเกม ฝาเมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับเราก็จะมาโผล่ตรงจุดเดิม แต่จุดประสงค์หลักและความสำคัญที่พี่การจะมาแนะนำน้องๆก็คือเมื่อเรา save ตรงนี้แล้วนะครับเราจะต้องหานกยักษ์ให้เจอไปหากัน มาดูกันนะครับก็บินไปเรื่อยๆนะครับบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเนาะ จุดที่1นะครับที่เขาจะเกิดก็คือบริเวณหน้าพี่นี่ตรงนี้บริเวณนี้เลยนะจุดที่เกิดจุดที่1เนาะ ส่วนจุดที่2ก็คือตรงนี้เลยนะครับตรงที่พี่บินมาเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่2ที่เขาเกิดนะน้องๆก็ลองมองดูนะครับว่าเขาจะเกิดที่ไหนเนาะ แล้วก็จุดที่3นะครับคือบริเวณตรงนี้นะครับนี่เลยบริเวณนี้เลยนะครับจุดที่3แล้วก็จุดสุดท้ายที่เขาจะเกิดนะครับ ก็คือหลังเกาะนี้นะครับนี่นั่นนี่แหละครับน้องจุดสุดท้ายก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะครับนี่นะครับคือบริเวณจุดที่จะมีนกยักษ์นะครับสุ่มเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยนี่นะครับตัวแรกที่พี่การเจอก็เลเวล45ตอนนี้น้องๆเราเจอแล้วใช่ไหมเรารู้แล้วนะครับว่าเขาเกิดตรงนี้ เมื่อกี้เขาเกิดตรงไหนเมื่อกี้เขาเกิดตรงนี้ใช่ปะโอเคครับน้องๆเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าจุดเกิดของนกตัวนี้เกิดจากตรงไหนนะครับก็ให้น้องๆออกเกมเลย กดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับนี่เนาะกดกระเป๋าแล้วกดฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยครับ กดเหมือนเดิมเลยเนาะ ออกไปที่หน้า save ของเรานะครับ กดเหมือนเดิมเลย ฟึบ แล้วก็กด restore ตรงนี้นะครับกด restore ตรงนี้เลยเพราะเมื่อกี้เรา save ไปแล้วนะครับ แล้วกดตรงนี้เลยครับ นี่นะครับพอ restore เสร็จแล้วเราก็กดออกเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าเกมเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะไปโผล่ที่เดิมนะครับเป็นจุดแรกที่เรา save นะครับน้องๆ ฟืบ นี่นะครับเมื่อกี้นะครับเราเจอแล้วนะจุดที่เราเจอเขาก็เป็นบริเวณนี้นะ นี่นะครับบริเวณนี้เลยนี่นะครับ เมื่อเราทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของเขาแล้วเราก็บินไปให้แบบอย่าใกล้มากจนเกินไปนะแต่แบบเอาแบบเกือบใกล้ก็พอ แต่อย่าไปใกล้จนแบบมองเห็นเขาเกิดเนาะอ่ะพี่ก็จะ บินแค่นี้พอเนาะแล้วพี่ก็จะออกเกมไป save ล็อกเป้า คือพี่จะไป save ล็อกเป้าครับเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าเขาเกิดตรงเมื่อกี้ใช่ไหมกด save ไปเลยครับ เหมือนเดิมเลยนะเหมือนขั้นตอนแรกแล้วกดออกแล้วกดเข้าเกมตอนนี้เรามั่นใจแล้วก็รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของเขาแล้วนะครับน้องๆหลังจากนั้นให้น้องๆบินไปหาเขาได้เลยเมื่อ save ในจุดที่2แล้วเอาเป็น save จุดที่ใกล้เนาะจะได้ไม่ต้องบินสุ่มระยะไกล บินไปเลยฮะ เขาก็จะเกิดจุดเดิมๆนั่นไงเกิดอีกแล้ว โอ้โห435เพศเมีย โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เฮ้ย435เลยเลเวลโคตรสูงนี่รีครั้งที่2ก็เจอแล้วน้องๆ โอ้โห เฮ้ยโคตรสวยอะน้อง เลเวลสูงจัดเลยท่านผู้ชม เอาละครับน้องๆนี่คือขั้นตอนแล้วก็วิธีการหานะครับน้องๆที่เรานะครับรีจนหาตัวที่เราจะจับได้แล้วนะครับเราก็ มาทำบัคค่าหิวกันดีกว่านะครับน้องๆวิธีการทำบัคค่าหิวก็คือเราจะต้องวางเตียงบริเวณที่มองเห็นเขาได้นะครับ ชเวฟบริเวณที่มองเห็นเขาได้นะครับพี่การก็จะเลือกเป็นบริเวณ นี่ ใต้ที่เขาบินอยู่เลยนะครับน้องๆเราต้องรีบวางกระต๊อบนะฮะหรือว่าวางเตียงลงไปเนาะสร้างกระต๊อบแล้วก็วางเตียง ในจุดที่มองเห็นเขาได้ โอเคเขาอยู่บนหัวเรานะครับน้องๆโอเคเมื่อเราได้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วให้น้องนะครับทำการวางเตียงไปเลย ชเวฟแต่แนะนำนะครับให้น้องๆทำการ save ก่อนนะก่อนทำอะไรก็แนะนำให้ save ไว้ก่อนเนาะเผื่อผิดพลาด น้องจะได้แบบ เฮ้ย โอเคเผื่อผิดพลาดน้องจะได้แบบสามารถย้อน save กลับมาได้ไง เฮ้ย โอเคนั่นไง นี่นะครับตอนนี้เป็นตอนกลางคืนพี่ก็ไม่ต้องทำร่มเนาะพี่ก็กดนอนเลยในจุดที่มองเห็นเขาแบบที่พี่ทำนี่เลยนะ เมื่อเราจุดอยู่ในจุดที่มองเห็นเขานะครับน้องๆเราก็จะทำให้ค่าหิวของเขาเหลือศูนย์นะครับ เวลาเรานอนค่าหิวของเขาก็จะเหลือศูนย์นะครับท่านผู้ชมนู่นๆอยู่นู่นโอเค ย้ำนะบริเวณที่น้องนอนนะครับจะต้องมองเห็นเขาและตื่นมาเขาก็จะต้องไม่หายไปนะถ้าตื่นมาแล้วเขาหายไปก็แปลว่าค่าหิวของเขาจะไม่เหลือศูนย์นะครับตอนนี้พี่ตื่นมานะครับพี่ก็ยังมองเห็นเขาอยู่แบบนี้ค่าหิวของเขาเหลือศูนย์แน่นอนน้องรักกับพี่ถ้าอย่างนั้นเราก็เริ่มยิงกันเลยเอาละพี่บอกแล้วถ้ามีกิฟฟินมันก็จะง่ายนะครับเพราะเราจะบินแบบนี้แล้วก็ยิงไปพร้อมเลยบินไปยิงไปนะครับน้องๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าง่ายนะครับถ้ามีกิฟฟินนี่อะไรก็ง่าย โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะสะกดรอยตามแล้วก็บินตามเขาไปเลย เขาไม่แรงกว่านกของพี่หรอก <laughs> กิฟฟินของพี่มันแรงกว่าเยอะ โอ้โหแต่ว่าปัญหาคือพี่จะยิงโดนหรือเปล่า <laughs> คือปัญหาคือนี่แหละยิงไม่ค่อยโดน นี่เน่ ปัญหาคือการยิงนะฮะ วางเป้า หือมันจุกมันจุกมันจุก มันจุกหลบมันจุกหลบ เฮ้ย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 โอ้โหดูดิมีโยกหลบมีโยกหลบ ไอหมอนี่มีโยกหลบครับน้องๆแม่ โยกหลบ นี่เน่โยกหลบยิงตูดตัวนี้บอกเลยว่าสีสวยมากๆเลยนะครับน้องๆม่วงเขียว ถ้าเราหาตัวผู้นะครับเอาไปทำสีบัคนี่โอ้โห สุดยอด เฮ้ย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 โยกหลบโยกหลบโยกหลบ แล้วก็พี่อยากจะบอกว่าสำหรับนกยักษ์นะครับเป็นนกที่เวลาทำสีแล้วสวยมากๆเลยนะครับน้องๆน้องๆท่านไหนที่แบบชอบทำสีนกหรือว่าสีไดโนเสาร์สวยๆรับรองว่าถ้าเอานกยักษ์ไปทำแล้วก็โคตรสวยเลยครับน้องรักของพี่ สวยจริงนะ นกยักษ์นี่พี่ confirm เลยว่าสีสวยมาก ยิงเผื่อ <laughs> โคตรเก่งอะ แต่จุดหลักๆของมันนี่มันชอบมาที่นี่มากเลยนะป่าเรดวูด พี่ก็ไม่รู้ว่ามันผูกพันอะไรกับป่าเรดวูดนะมันชอบมามากๆเลยนะครับน้องๆในป่าเรดวูดเนี่ยเอาจริง ทุกครั้งที่จับมันมันชอบบินมาที่เนี่ย พี่ก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมมันจะต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมอนี่มัน ไม่ธรรมดานะมันจุกหลบเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะฉลาดเกินไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันจะฉลาดเกินไปแล้วไอ้นกตัวนี้นี่แน่ ฉลาดเกินไปแล้วล่ะ นี่แน่ เน้นเน้นเน้น <laughs> เน้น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  ระหว่างยิงอย่าให้เขาบินหายนะครับน้องๆถ้าเขาบินหายไปแล้วก็ค่าหิวเขาจะไม่เหลือศูนย์นะอันนี้ก็จะลำบากมากเลยนะเวลาจะใส่เนื้อให้เขาเขาจะกินช้ามากท่านผู้ชมดังนั้นนะครับ เวลาที่เรานอนแล้วเขาต้องไม่หายไปเลยนะเราจะต้องเห็นเขาอยู่ตลอดเวลา นะครับท่านผู้ชม นี่คือปัญหานะน้องรักของพี่ระวังมันหายไปนะ อย่าให้น้องหายไปเด็ดขาด แต่มันหายไปแล้วก็เจ๊งเลย โหเฮ้ย แกก็บินหลบเก่งมาก ยิงเข้าต้นคอสะดุ้ง <laughs> สะดุ้งดีตกใจดิ ตกใจดิตกใจดิมีสะดุ้งมีสะดุ้งพี่บอกเลยมีสะดุ้ง มาหลับใกล้ๆบ้านเราก็ดีเหมือนกันนะ เนาะ <laughs> มันบินมาใกล้บ้านพี่เลยนะเนี่ย ใช่ท่านผู้ชม มันบินมาใกล้บ้านเราเลยเนี่ย บินไปที่บ้านเราเลยก็ได้ <laughs> บินไปที่บ้านเลยใกล้ๆ ดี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  บินมาที่เนี่ยดีแล้ว บ้านเราอยู่ที่นี่ด้วย อัดเลยอัดเลยอัดใต้พุงอัดใต้พุง อัดใต้พุงเป็นไงเล่าแม่นไหมล่ะ <laughs> นี่แหละข้อดีของการมีกิฟฟินนะครับเรียบร้อยหลับง่ายๆเลยน้องๆ โอเค นี่สำคัญสุดคือ ต้องเฝ้าน้องๆอย่าให้มีตัวอะไรมายุ่งเขาเด็ดขาดนะครับน้องๆโอเค <laughs> นิ่ง สงบ สงบเสงี่ยมโอเคครับน้องๆนี่ตอนนี้นะครับเราก็นี่ค่าหิวเหลือศูนย์ แล้วก็ เอายาคูณใส่เขาเลยครับน้องๆตอนนี้ ใส่ยาคูณไปเลยแล้วก็ มาเช็คกันว่าเขากิน kibble ของอะไรแตะไปที่รูปไข่ตรงนี้เลยแต่ก่อนที่น้องจะสามารถดูได้ว่าเขากิน kibble อะไรน้องจะต้องมี แอปโดโดเล็กไอ้โดโดเด็กก่อนนะครับแตะไปที่รูปไข่ดูซิว่าเขากิน kibble ของอะไร ฟืบ kibble ที่เขากินก็คือ kibble ของเจ้า T-Rex นะครับน้องๆเอาละเมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าเขากิน kibble ของอะไรก็กลับเข้าสู่เกมเหมือนเดิม แค่หิวเหลือศูนย์อยู่เหมือนเดิมโอเค พี่ก็จะวางโต๊ะ kibble ไปเลย พี่ขอซื้อ kibble ก่อนพี่กลัวอโลนวิ่งมากัดพี่ว่ะ เดี๋ยวหาที่วางโต๊ะ kibble ก่อน โอ้พื้นที่วางไม่ได้เลย มีตรงไหนวางได้มั้งเนี่ย โอ้โหน้องพื้นที่ไม่เรียบเลย โอ้โหเฮ้ยพื้นที่ไม่เรียบวางไม่ได้ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเออตรงนี้วางได้เฉยโหต้องวางบนผาใช่ไหม kibble ของ T-Rex โอเคเดี๋ยวหาก่อนน้องๆ พี่นี่ระแวงมากเลยนะ นี่ไง kibble T-Rex ซื้อมาเลยครับน้องๆ6ก้อนโอเคไม่รู้พอเปล่า แต่ไม่เป็นไรซื้อมา6เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วน้อง ไม่ปลอดภัยแล้วน้องๆไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยอย่าให้มันตีนกยักษ์เราเด็ดขาดเฮ้ยอย่า เอ้ยอย่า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 ให้มันตีนกยักษ์เราเด็ดขาดหูยมันตีบ้างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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 ค่า taming หูยยัง 100% อยู่ โอ้ยโอเคครับน้องๆให้น้องๆนะครับรีบ save เลยก่อนที่จะมีตัวอะไรมาตีอีกบ้าเอ้ยเกือบไปแล้ว ถ้ามันโดนตีนะครับค่า taming ของมันก็จะลดลงมาเลยนะก็จะเหลือไม่ถึง 100% มันไม่เหมาะนะครับแล้วก็ไม่ดีมากๆเลยโอเคเมื่อ save แล้วก็กดเข้าเกมไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะรีหา status ที่โหดๆเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเกือบไปแล้วคือเป้าหมายของพี่นะครับสำหรับนกยักษ์ก็คือ น้ำหนักนะฮะคือพี่จะหาน้ำหนักที่เยอะที่สุดเนาะมาดูกันว่ารอบแรกเราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่เนาะใส่ kibble ไปเลยครับ โอ้โหต้องใช้ทั้งหมด10ก้อนน้องๆ kibble ไม่พอ kibble 10ก้อน10ก้อน โอ้โหเฮ้ย kibble ไม่พออ่ะ เอาไงดี kibble ไม่พอก็เนื้อน่องใส่ไป มาดูกันว่าครั้งแรกนี่เรียบร้อยในการ tame อาหารครั้งแรกมาดู status ว่าถูกใจไหม status น้ำหนักโอ้โห damage แรงมากน้ำหนักอยู่ที่ 2,200 นะครับ2215โอเค น้ำหนัก2215นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะ save ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพี่จะล็อก status นี้ไว้ก่อน เราเล็งที่น้ำหนักเป็นหลักถูกปะ2215นะครับแล้วก็ save ไว้ช่อง2แล้วก็ไปรีช่อง1ใหม่นะครับ มาใส่อาหารให้เขาอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆมาดูกันว่ารอบนี้เขาจะ เพิ่มน้ำหนักให้เราไหม โอเคเมื่อกี้เราทราบแล้วนะครับว่า kibble เราไม่พอจับเนาะรอบนี้เราก็ใส่เนื้อน่องไปเลยนะ โอเคใส่เนื้อน่องไปด้วยปึ๊บแล้วก็ kibble ไปด้วย มาดูกันน้องๆว่ารอบนี้เราจะได้น้ำหนักเท่าไหร่เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ครับน้องๆ2215นะเมื่อกี้นะมาดูรอบนี้ว่าน้ำหนักจะได้เท่าไหร่ โอ้โห รอบนี้ได้2340เลยน้องๆอุ้ยรอบนี้น้ำหนักเยอะกว่าพี่เอารอบนี้โอ้โห เฮ้ยดูน้ำหนักดิเพิ่มมาตั้งเยอะเลยเป็นเลย100 กิโลเลยนะครับน้องๆโอ้ my god ได้น้ำหนักเพิ่มเป็น100 กิโลเลย โคตรโหดดูสิโอ้ my god ท่านผู้ชม ว้าวโอเคครับน้องๆหลังจากที่เราได้เขาแล้วนะครับเราก็จะพาเขากลับบ้านเลยยูฮูนี่ในที่สุดเราก็ได้นกยักษ์มาแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โห น้ำหนักโคตรเยอะน้องๆว้าว นี่แหละครับคือวิธีการหานกยักษ์นะครับเลเวลสูงๆของพี่การแล้วก็วิธีหาแบบ bug น้ำหนักเยอะๆนะครับเราก็รีหา bug ไปเลยนะบอกเลยว่าถ้าน้องๆไม่ใช้วิธีรีหาน้ำหนักสูงๆแบบพี่การนะครับน้องจะได้นกยักษ์ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับถ้าอยากได้นกยักษ์คุณภาพน้องๆต้องใช้วิธีของพี่การในการรีหาน้ำหนักเยอะๆนะครับ damage เยอะๆรีแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าเราจะได้น้ำหนักที่โคตรเยอะแล้วก็ status ที่โคตรดีมันจะได้เอาไว้ใช้งานได้เต็มพิกัดนั่นเองแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับเราจะต้องหาตัวผู้แล้วก็เอามาผสมพันธุ์กันด้วยนะครับน้องๆก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนจะจากกันไปก็อยากจะบอกว่าขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับรักนะครับน้องรักของพี่จุ๊บๆไปละ